สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เบอร์โทรร้าน ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะ วันนี้เรามาดูรุ่นนี้กันนะคะ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ เป็นเต่าพญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นรวมพลังนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ เพราะว่าเขาแช่น้ำมนต์มานะ จัดสร้างปี สองห้าสามเก้า นะคะ ออกที่วัดพังตรุนะคะ ปลุกเสกที่วัดไซทองนะคะ เป็นรุ่นที่น่าเก็บมาก เพราะว่าราคาไม่แพงนะ นี่นะคะ เขาแช่น้ำมนต์มานะ ราคาไม่แพงองค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเท่านั้นนะคะ องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่ง รับประกันแท้ให้ตลอดชีพเลยนะคะ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพเลยนะ นี่นะคะ เป็นปี สองห้าสามเก้า นะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะ นี่นะคะ เป็นสนิมแดงแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ ก็ทักมาได้เลย ศูนย์ หก สี่ นะคะ สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพ แล้วก็ที่ร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง มีจัดส่งให้ต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีบริการรับเช่าด้วย สามารถเอาเบอร์เนี่ย เอาไปแอดที่ช่องเบอร์ ไลน์ได้เลย ที่ร้านไม่มี ไอ ดี นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้า ให้เก็บเงินปลายทางไหมคะ ขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไปแล้วค่ะ